ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ จริงๆ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านของชาวธาตุลมนะคะธาตุลมจะมีราศีมิถุน ตุลกุม จริงๆ จะบอกว่าบาร์บี้อัดแล้ว แต่ว่าอัดผิดราศี คือพลังงานเดี๋ยวดูกันนะคะว่าพลังงานไพ่เปลี่ยนไหม แต่บี้มั่นใจว่าไม่เปลี่ยนหรอกแต่บี้แค่แบบพูดผิดเฉยๆนะคะ การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่าน general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจเป็นดวงของตัวเอง 100%ใครที่อยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะ จะมีแบบอัดคลิปแบบโทรคุยแล้วก็แบบพิมพ์ถามตอบนะคะ สำหรับใครที่อยากลงคอร์สนะคะนี่บาร์บี้รีบประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เพราะว่าบาร์บี้จะรับอีก 5 คน แล้วก็อีก 5 วันบาร์บี้จะปิดรับไม่ถึง 5 วันประมาณอีกไม่กี่วันนะคะ ใครที่สนใจนะคะคลาส 21 วันลืมแฟนเก่า คนที่ลืมแฟนเก่าไม่ได้ คนที่ move on ไม่ได้ คนที่ เสียใจนะ ซึมเศร้านะคะ ก็รีบๆมาสมัครเลย เพราะว่าราคาพิเศษก่อนเริ่มคลาสเนี่ย มันจะ พิเศษมากจริงๆนะคะ ใครที่ลงหลังจากนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าได้อีกราคาหนึ่ง แต่ก็คือพิเศษ แต่ถ้ารีบลงยิ่งดี เพราะพี่จะอัพขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วใครที่อยากลงเหมือนค่าดูดวงอะ่ะ คือทุกคนแบบจะรู้ว่าพี่จะอัพไม่มีลดอะมีแต่อัพขึ้นนะคะ แทบจะไม่เคยจัดโปรอะไรเลยนะคะ และใครที่สนใจอยาก เขาเรียกว่าอะไรอะ อยากเรียนไพ่ Romantic Angel นะคะ ไพ่แนะนำไพ่นางฟ้า ไพ่เกี่ยวกับความรัก ก็2คลาสเนี้ยจะปิดแล้วนะคะ อีก5คนรับอีก5คนเท่านั้น แล้วก็ใครที่อยากเรียนคลาสที่3เนาะ จะเป็นเริ่มต้นเดือนกุมภาพันธ์ แต่ว่าสมัครได้เลย คือคลาสทำยังไงให้คนตกหลุมรัก อันเนี้ยสำหรับแฟนก็ได้นะคะ พี่น้องเพื่อนทุกคนเจ้านาย ลูกค้า หรือว่าถ้าเราชอบใครทำยังไงสื่อสารยังไงให้เขาชอบนะคะ คนที่ทำงานแบบบาร์บี้ก็ได้ติดต่อสื่อสารอะไรเงี้ยยิ่งดีนะคะ คือถามว่ามันสำคัญไหมมันต้องเรียนไหมสำคัญมากนะคะ ถ้าใครรู้หลัก NLP หลักจิตวิทยา การใช้แรปพอนะคะ คนเรียนกับคนไม่เรียนคือต่างกันมาก นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงอกหักซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะว่าคุณไม่รู้จักวิธีการรักษาความรัก ที่ทำให้คนคนนี้รักคุณไปตลอดอย่างเงี้ย คนที่มีแฟนแล้วก็สามารถเอาแรปพอมาใช้ได้ เพื่อที่จะทำให้แฟนกลับมาตกหลุมรักเราอีกรอบนึง เพราะบางคนมีแฟนแต่ก็เบื่อกันไปแล้วไง มันก็จะช่วยได้นะคะ แล้วก็ ใครที่ อยากเรียนไพ่ นี่นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ก็สอนไพ่ ถ้าเป็นใน part ของไพ่ก็คือสอนไพ่พระพิฆเนศนะคะ เกี่ยวกับการงานความรัก การประสบความสำเร็จนะคะ เกี่ยวกับชีวิตด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็แอดไลน์มานะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน เลย ชาวธาตุลมห้ามผิดอีกนะ ผิดก็อัดคลิปใหม่อีกแล้ว ไม่เอาแล้วนะ เหนื่อยแล้ว ชาวธาตุลมนะคะ ความรักเป็นยังไงบ้าง ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ดูซิว่ามันเหมือนกับอันเดิมไหม เอ๊ยยังไง ไม่เหมือนอะ <laughs> บาบี้ว่าบาบี้ตั้งจิตผิดจริงๆด้วยไพ่ยิปซีปลุกเสกนะคะ มีปล่อยนะ แล้วก็บาบี้สอนไพ่ยิปซีด้วยนะคะ ใครที่อยากประกอบอาชีพอะก็เรียนได้นะ อันเนี้ยก็จะให้ลูกศิษย์ไปนะคะ แม่นมาก แม่นมาก บอกเลย อะ ไม่เหมือนว่ะ ไม่เหมือนรอบแรกอะ ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงให้สับไพ่ใหม่ ขอกินน้ำนะคะ ท้าวธาตุลมเป็นไงบ้าง พลังงานเหมือนคนที่คิดถึงแฟนเก่าอะ คิดถึงแฟนเก่า คิดถึงคนที่จบไปแล้ว มาลงคอร์สลืมแฟนเก่าเลยมา move on ไม่ได้เนี่ย คนที่เป็น The Emperor คนคนนั้นมีอีโก้ ดูดีนะคะ ดูหน้าตาดี ดูดีเลยแหละ ในสังคมอะไรเงี้ย อันกว้างขวางนะคะ นางดูดีเลย แล้วเป็นคนที่แบบ รักอิสระ ไม่ชอบคอมมิตเมนต์ เป็นต่างชาติได้นะคะ ต่างชาติต่างประเทศเท่าที่ดูนะ คนคนนั้นเป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้ว เหมือนเงียบต่างฝ่ายต่างเงียบ คือคุณคิดถึงเขานะ แต่ว่า คือจะเป็นใครก็ได้อะที่เป็นคนเก่าๆอาจจะคนคุยเก่าหรืออะไรก็ได้อะ คือคุณคิดถึงเขานะ แต่เหมือนแบบ ไม่ take action แบบคิดถึงแต่ว่าไม่ take action ไม่ทำอะไร ฉันคิดถึงเธอนะ แต่ฉันไม่ทำอะไร อะไรแบบเนี้ย ไม่ติดต่อสื่อสาร Yes ใช่ คิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอ ประมาณนี้เลยอ่ะ คิดถึงแต่ว่าไม่ทำอะไร เก็บ แล้วก็ คือคนที่คุณเสียดายอยู่ตลอดอะ แล้วก็บาร์บี้รู้สึกเหมือนคุณเนี่ยอยากได้โอกาสในความสัมพันธ์นี้ครั้งหนึ่ง เหมือนแบบอยากได้โอกาสอะ อยากแบบกลับไปคบกันอะไรแบบเนี้ย คิดแต่ไม่ถึงได้ไหม คลิปเนี้ย คือรู้แค่ในใจคุณอะอยากได้โอกาสจากคนคนเนี้ย แล้วก็เสียดายที่แบบที่จบกันไปอะไรแบบเนี้ย จริงๆนะ จะรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมาน ใช่ ประมาณนี้เลยอะ เอ๊ะ แต่เรามาดูความรู้สึกของเขากันบ้าง แล้วเขารู้สึกไงกับคุณ ชัดมาก ถ้าพลังงานไม่ตรงนี่คือแบบ โอ้ The Sun สองใบอะในตำแหน่งเนี้ย เขาคือแฟนเก่าอะ แน่นอน พลังงานแฟนเก่าแน่นอน ไม่เหมือนกับที่พี่สับตอนแรกเลย เขาอยากกลับมาหาคุณน่ะ จากเริ่มต้นใหม่อ่ะ เขาก็คิดถึงคุณน่ะ แต่แบบ ควีนถือดาบ เหตุผลมันค้ำคออ่ะ ดูซิว่าคืออะไร ทำไมเหตุผลมันทำไม ทำไม Why มันจบกันไปแล้วเนี่ย แฟนเก่า เพราะว่าคุณดีกับเขามาก ตอนที่คบกันน่ะ เพราะว่ามีครอบครัวแล้วเหรอ High Princess มันเป็นรักสามเศร้าอีกแล้ว <laughs> I'm sorry ขอโทษนะคะ ช่องเราคือแบบ เรื่องแฟนเก่าเอ่ย เรื่องรักสามเศร้าเอ่ย ไว้ใจเราได้ เขาเองก็คิดถึงคุณมากไม่ต่าง เราไม่รู้สึกว่าการที่คุณกับเขาคิดถึงกันมากๆ มันเป็นเพราะว่าพลังงานมันตรงกันเว้ย คือมันเหมือนแบบมันคุยกันเหมือนคุยกันทางจิตวิญญาณอะเหมือนคุยกันในแบบ พี่ว่าคนที่เจอคู่อะมักจะเคยคุยกันในทางสัญชาตญาณ เหมือนคุณรู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไง คือคุยกันแบบ ในจิตอะเคยเป็นป่ะ เคยคุยกับใครทางจิตป่ะ ใช่เลยอะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณเหมือนกันนะ แล้วยังไงต่อ มันจะเป็นยังไงต่อความสัมพันธ์นี้ Page of Pentacles Temperance แต่มันก็ไม่ได้ แล้วก็บาร์บี้รู้สึกว่าถ้าเขาเป็นคนที่มีเมียแล้วสมมตินะคะ มีแฟนแล้วมีเมียแล้วหรืออะไรก็ตามอะ คือเหมือนคนที่โดนควบคุมอะแบบอารมณ์แบบถ้าจะให้ติดต่อเราอะมันยาก ซึ่งมันมีแบบนี้ในความสัมพันธ์หลายคนนะ บางคนแบบ ไม่อยากให้แฟนไม่สบายใจหรือว่าแบบอาจจะแบบแฟนมีรหัส Facebook Instagram อะไรแบบเนี้ย มันมีนะ ใช่ ก็เลยแบบ เหมือนไม่อยากให้รู้ ไม่อยากให้แฟนรู้อะไรเงี้ย เพราะว่าพี่รู้สึกว่า เขาอะคิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา แต่ความสัมพันธ์คุณกับเขา มันเป็นความสัมพันธ์ต้องห้าม มันเป็นรักสามเศร้า มันก็เลยแบบได้แต่แอบส่องอะไรแบบเนี้ย มันทำอะไรไม่ได้นะคะ The Devil เห็นไหม รักสามเศร้าจริงๆด้วย The Lovers รักสามเศร้า เราสามคน มันต้องคือเหมือนแบบเขาพยายามอยู่กับความเป็นจริง สะกดจิตตัวเองว่าแบบไม่ได้ ถ้าคุณมีแฟนแล้วก็คือเขาก็คงไม่สบายใจอะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายมีแฟนแล้วเขาก็ไม่สบายใจเหมือนกัน ที่จะติดต่อคุณ ต่างฝ่ายต่างไม่สบายใจ เขาเองก็ไม่สบายใจเหมือนกัน เพราะว่ามันแบบ ถ้าเขาติดต่อคุณมันจะกลายเป็นเหมือนแบบทำอะไรลับหลังคู่เขาด้วยอะไรอย่างงี้ไง ก็คือแบบมันไม่ถูกต้องอะนะคะ แต่เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ เขาคิดถึงคุณนะ แล้วเขาจะทำอะไรไหมอ่ะ ไปนี้ตกมาก็ต้องเอา เหมือนเป็นเฟรนด์อะ คุณกับเขาเป็นเพื่อนกันตอนนี้ หรือเป็นความสัมพันธ์ลับๆ มันเหมือนแบบมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน กิ๊กกิ๊กกิ๊กเหรอ เป็นกิ๊กกันเหรอ เนี่ยมันเป็นรักสามเศร้าชัวร์ จริงๆเหมือนเขาก็อยากคบคุณแล้วก็คบคนของเขาไปด้วยในเวลาเดียวกันเนาะ แต่ว่าน่าจะกลัวบ้านบึ้ม คือแบบสุดท้ายแล้วอะ บาร์บี้รู้สึกว่าคุณเคยแอบคบกันแบบลับๆด้วยนะ สุดท้ายแล้วมันทำไม่ได้ว่ะ เขาเหมือนพยายามแบบเหมือนทำตัวอยู่ในโอวาท ทำตัวดีๆ แบบว่าพยายามแบบฉันจะไม่ทำอะไรแบบนั้น ฉันจะไม่ทำแบบสิ่งที่ไม่ดีอะไรแบบเนี้ย แต่เรามาดูไพ่ Romance Angel นะคะ เกาหัวเลยจริงๆ แฟนเก่าคิดแต่ไม่ถึง แฟนเก่า แฟนเก่า แฟนเก่าแน่นอน คนเก่าแน่นอน คนเก่าคนโปรดหรือเปล่า Waiting for past life คุณกับเขาแบบ คือเหมือนแบบอยากกลับมา แฟนเก่าอยากกลับมา แฟนเก่าคนเก่าอยากกลับมาหาคุณอะ Waiting for เหมือน คุณรู้สึกเหมือนกันอะคุณก็รอแบบ การติดต่อสื่อสารจากเขา คุณก็รอโอกาสจากเขา เขาก็รอจากคุณ แต่ถามว่าได้ไหม Waiting for ไพ่บอกว่าต้องรออ่ะ อาจจะรอนานนะ แต่ว่า มันก็ไม่ใช่การอ่านส่วนตัว เพราะว่าเดี๋ยวมาพี่บอกในนี้ใช่ไหม แล้วก็มีคนแบบไปมโนอีกว่าของฉันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องเป็นของฉัน แล้วแบบ คือแบบคุณก็ทรมานตัวเองอะ ถ้าไม่มาเช็ค คือจริงๆ ถ้าใครที่แบบอยากเช็คส่วนตัวแบบ อัดคลิปวิดีโออะ แนะนำให้เช็ค เขาเรียกว่าแพ็กเกจ คลิปวิดีโอแบบ YouTube ก็ได้ ถ้าใครแบบชอบ feeling แบบ YouTube อะเนาะ แบบ อัดคลิปแฟนเก่านะคะ เชื่อไหมว่าอย่างที่พี่บอกหลายๆครั้งว่ารักสามเศร้ากับแฟนเก่า ส่วนมากจะเป็นแฟนเก่ามากๆเลยนะอัด โปรอัดคลิปวิดีโอ ถ้าเป็นแฟนเก่าเนี่ย ส่วนมากจะแบบจะเยอะสุด จะเยอะสุดเลยในบรรดาทุกคลิปที่เคยทำอะ คลิปแฟนเก่าจะเยอะสุด แล้วคุณมีความรู้สึกว่าเขาอะคือคู่ในอดีตชาติ หรือว่าแบบ soulmate ของคุณอะ เพราะว่าแบบ คุณรู้สึกแบบเหมือนผูกพันกันมาแบบเมื่อชาติปางก่อน คือมันตัดกันไม่ขาดเนาะ แล้วบาร์บี้รู้สึกว่าคุณพยายามอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าแบบขอให้เขากลับมานะคะ ส่วนมากคนเป็นแบบนี้แหละ ส่วนมากคนแบบนี้เลย คือลืมแฟนเก่าไม่ได้อยากให้แฟนเก่ากลับมา ส่วนมากคนจะเป็นแบบนี้เลย จะบอกให้ จริงๆ จริงๆนะ จริงๆ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีนะคะ ที่มีเกณฑ์ต่อชาว ราศีกรกฎ ราศีกัน ราศีเมษ แล้วก็ราศีกุมค่ะ ให้ข้อความนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกเรา อดทนคือสิ่งเดียวที่ฉันทำได้จริง คุณก็อดทน เขาเองก็อดทน แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นด้วยตัวของมันเอง เธอเคยรู้สึกเหมือนฉันบ้างไหม ต่างคนต่างคิดถึงกัน แล้วก็ถามในใจว่าแบบ เธอคิดถึงเหมือนที่แบบฉันคิดถึงเธอหรือเปล่าอะไรเงี้ย แบบมีความรู้สึกแบบคิดแต่ไม่ถึงอะไรประมาณเนี้ย คืออยากรู้ว่าแบบเธอก็คิดถึงแบบเราไหม อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว <laughs> เป็นความโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ตรงนั้นนะคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บาร์บี้ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูส่วนตัว แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ไว้เจอกันนะคะ ทุกคน คลาสไหนหรือว่า อยากซื้อของ อยากลงคลาสไหนอะไรยังไงก็แอดไลน์มานะคะ บ๊ายบาย